แต่มันมาส่งคิวเฮีย
และคูณซิตี้
และครูซิตี้กูเกิดห้องสมุด
ก็ยังดีกว่าด่านไอ้นะก็ยังดีกว่าด่านเมื่อกี้เหรอวะ
ดีเลยใช่ไหม
เกิดห้องสมุดนะครับ
กูก็สน
บนหมุด
เนี่ยกูก็สนอยู่เหมือนกัน
ปั่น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 
กูก็สนใจอยู่เนี่ยแต่ว่า
ไปมาปั่น
อยากให้ป้าช่วยสอน
ไม่กูปั่นอยู่เห็นเปล่ากูใช้เปิร์กปั่น
ป้าสอนได้ปะ
ถ้ามึงมาปั่นด้วยมันไวกว่า
ทุกอย่างเลย
อุ้ยเชี่ยตกใจสัตว์
เออเหรอ
Ghostface ไงล่ะ
ตกใจโมย
นะ
Ghostface
อันนี้บุ๊กอยู่คนเดียว
ใช่เกิดชั้นที่สูงที่สุดของห้องสมุด
อยู่ไอโมก็อยู่ไอโมก็วิ่งมาแล้วเสียแม่ง กูตกใจ
เครื่องหนึ่ง อยากยืนเครื่องบอกระเบิดเครื่องให้นะ
เพราะอะไรหมดเลยกูไม่อยากโดน
ลงไป
นั่นแน
มีเครื่องนึง่
และกูเดินและ
ลงไปเลี้ยวขวามีเครื่องนึง
แยกและ
เข้าใจแล้ว
อ่ะ
แม่งเอ้ยเดินลงแล้วไอ้เหี้ยหันไปเจอเลย ไอ้กูเจอใครวะ
เจออะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
เจอโกดเฟสไอ้เหี้ย
อ้าว
โอ้ยตกวน
โมมึงรู้ได้ไง
ไม่รู้ กูเดามันคือ Ghostface
มึงรู้ได้ไงโม
ไอ้เหี้ยตกวนเลยตกวนเลยแล้วตกวนจงใจวนเลย ไอ้เหี้ย แม่งกูเดินลงไปละไอ้เหี้ยเดินลงไปเจอเลยเจอหัวมุมบันไดแล้วก็น่ากลัว
นั่นเลยครับผม
อ้าวไอโมมึงลงไปทำไมอ่ะ
ทางนี้ได้ไงวะ อยู่ตรงไม้
เฮ้ยมีรูนะมีรูนะ
ไม่ใช่รูระเบิดเครื่อง
มันมีรูน
ไม่มีรู
ทางโอ้
โอเค
ลงทางให้ด้วย
เราปล่อยดีอ่ะ ไม่มีนี่หว่า
มาแล้วห้องกลางมันมี
จะพับ
กี้มัน
ล็อกเครื่องมันมีล็อกเครื่อง
ประจุไฟฟ้า
อยู่ไหนกันนะไว้ผมอยู่ห้องกลาง
อยู่ห้องน้ำ
อยู่ชั้นบนตรงไอ้บุ้งเลยเดี๋ยวปั่นนี้เสร็จเดี๋ยวลงไปช่วยเลยใครมีโบโลไทม์กูมี
เฮ้ยมัน รู้ได้ไงกูอยู่แถวนี้วะโอ้โหเชี่ยยัดเลย มันเดินมาเจอเอ๊ะ
มี quest อะ quest เปิดประตูอะ quest กูคือต้องเปิดประตูอะ
มาแล้ว
กูซ่อมต่อ
ขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวกูขึ้นไป
เดี๋ยวกูไปช่วยตีต่อ
มันมาแขวนข้างบน ชั้นบนห้องกลาง
ให้กู
โดนดึงหลังชัวร์ไอ้สัตว์โดนดึงหลังชัวร์
ปีโปรแกรมมันชื่ออะไรนะ
โฟโตเฟีย
โฟโตเปียโฟโต้โฟโต้รูปภาพอะแล้วก็
มันขึ้นทางไหนวะ
PEA เปีย
โฟโตเปีย
หายไปไหนแล้ววะ
เอ้ยมันขึ้นทางไหนวะหมู
ยูอา
นะลูกเลือกเครื่องอยู่ ขอ
ไอ้นี่เดินลงไปเลยวิ่ง
เฮ้ยเห็นได้ไงวะ
จีนหน่อยฮะ
ลีลาเดี๋ยวปล่อยตาย
อยากได้ยินเหมือนกัน
อะไรครับ
ไม่หิวละ
อ่ะ มึงบ่นเยอะไอ้ที่ไม่ต้องฮิวเลย
มีล็อกเครื่องด้วย
โอเคได้
ไปหาเครื่องซ่อม
เออ
คิวไหน
อยู่ข้างนอกอะไอ้ตรงชั้นที่มึงเคยยัดไม้กูอะ
เครื่องล็อก
เปิดกล่องไหมเผื่อเจอ
เดี๋ยวนะตรงนั้นมันตรง
ถ้าเจอกล่องฮิวมึงเก็บมาฮิวกูด้วย
ดูก่อน
ข้างนอก
ไม่เจอหรอก
ไม้ บุ๊กระวังนะ เดินไปแถวนั้น
มันเหรอ
ไอ้ไบมันโยนเกมนะ
สักคนหนึ่ง
ไม่ใช่กล่องฮิว
ไอคนที่ฮิวอยู่คนเดียวอะ
มันเห็นกูได้ไงอ่ะ
บาร์บีคิว
ชี้บาร์บีคิวของจริง แม่งเดินไปทุบเลยแม่งเดือดเกิน ตัวแม่งเล็กอ่ะแม่งมองยากเกิน
ไม่เจอด่านนี้วะ ด่านอีกตั้งเป็นร้อยล้าน
ไอตีวิ่งจากชั้นสองขึ้นมา
ฉันอยู่อ่ะไบร์ทมึงไปช่วยโมอยู่ปะ
วิ่งชั้นสองระเบียงไม่เดี๋ยวไปวิ่งผ่านนั้นห้องสมุดมา
ไปละไปทางไอ้คนที่แม่งวิ่งอยู่สองคนอะ
อยู่ไกลมาก ไบร์ทไม่อยู่คนละทางกับกูนี่หว่า
วิ่งผ่านห้องสมุดมาได้ไว้มึงวิ่งเจอมันนะ
แม่งวิ่ง กูวิ่งอยู่ใกล้ไบร์ทมาก
มันกลับมาหากูกลับมาหากู
ไม่มีด่านง่ายนี้เหรอ
เฟสสอง
พี่ ด่านแม่งไกลโอ้ my god แม่งเดินมาเงียบๆกู ทำไงดีวะไบร์ทมึงช่วยได้ปะ
วิ่งมาเรื่อยๆวิ่งมาทาง
กูโดนจ้องอยู่
โอ้ยอย่างกูอ่ะช่วยได้อยู่แล้ว
ไอโมอ่ะช่วยโมอ่ะประเด็นอ่ะช่วยสองคนพร้อมกัน
มึงวิ่งหาเจอทางตรงยาวที่มันนั่นน่ะเออ
โอ้ช่วยได้
มีบันไดไหม
กูโดน
ช่วยได้
บันได
โนวัน โดนโนวัน
กูรู้
โอเคดีก็ดี
กูรู้กูเห็นเพราะว่ากูเล่นเป็นยังไงล่ะ
สวย
หนึ่งตันฮะผมหนึ่งตันฮะหนึ่งตัน
เอากินเลย ทิ้งบอกนะตี
เอ้ยผมไม่รู้ผมวิ่งสุดกำลังเลยผมวิ่งมาหา
มันโดนโนวันมันคงไม่ทิ้งมันหรอก
โอเคล้มไปสองไม้แม่งยัดคู่ด้วย
อยู่ตรงบันไดหน้าห้องวี
โอเค
บันไดหน้าห้องอ๋อ
ห้องวีมี
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ห้องวีมีกล่องปะวะ ดู
ห้องวีมีกล่อง
มีนะมีทุกห้องเลย
จะลงไปเสี่ยงหรือเปล่า
กูโดนหลอกจนได้ กูยื้ออย่าง
แมปมันเล่นยากอะอย่างเงี้ย
มัน
มันเป็น Ghostface ด้วย
แม่งกูอยู่ห้องกลางคือแม่งแบบมันวิ่งวนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไบร์ทกูก็ไม่รู้วิธีที่จะทำให้กูโดดไม้ไปหาทางอื่นได้
อ่ะอ้าว
เอาไปเอาไป
อะไรวะก็เฟสตัวนี้โปร
มันมี Save the Best for Last แน่เลยอ่ะมันตีมึงโคตรไว
มาหากูปกติ
จริง
ไปหา
ไม่มีมา
ไว้
ไม่มีใครไปหา มันหาเสาอะไรอย่ามองเสาใหญ่เลย
เฮียโมแม่งโดนตกเป็ด โคตรเศร้า
ให้ตกเฟส
มันจะเสาวางเสากูแล้ว
แม่งอยู่ไกลมากอ่ะแม่งอย่างใหญ่เลย
มันกำลังไปโมเร็วๆมันกำลังไปวิ่ง
นี่บอลโล
บาโลโชริโอเชื่อใจเสียงหัวใจไม่ได้เฮียนี่มัน stealth ได้
ตามกู
งงวิบุ๊กไปช่วยอยู่ป่ะหรือให้กูไป
พยายามอยู่
ต้องหาเครื่องปั่น
ปุ๊บ เออตรงมาแล้วซ้าย
เจอ
เลี้ยวขวา
ไปจำตำแหน่งกูด้วยตรงนี้มีเครื่องปั่น
ฟอลโล่ขั้นสอง เฮ้ยไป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 ต้องแตกกูหน่อยแตกกูหน่อย
บุ๊ก
โมโนวันนะโมโนวันนะ
ล่องต้องเล่น
ไม่หิวเหรอไป
เดินหาไอดีอยู่
วิ่งชั้นล่างนะ
อยู่ชั้นบน ปั่นเครื่องครึ่งหลอดแล้ว
เครื่องนอกหรือเครื่องใน
เครื่อง อยู่ริมระเบียงใกล้ๆริม
อ่าตาล่อนเมื่อไหร่ก็ตกใจ
ฮิวกันก่อนเลยก็ได้ถ้าปัญหาขึ้นมา
แตก ยัง ล่อง
เฮ้ยไม่มีโนวันแล้วนะ
ลงมาหมด วิ่งไปโซนขวา
อยู่ตรงเฮลิคอปเตอร์ระเบียงเฮลิคอปเตอร์
เล่นเป็นบอกเลยไม่ต้องเล่นนะ
ไปดูหลังด้วยกูดูทางขึ้น
มันคงไม่มาทางเครื่องหรอก
กูอยู่
ยัด
เว้ยมันจะ
ชั้นไหน
ไม้สัตว์
มาทางหลัง
ไม่ขึ้นได้
ชั้นสองชั้นสองห้องนอกนอกระเบียงสีตรงนี้มันมีฝนตกเยอะ
ยิวไม่เสียไม้นะ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
กูกำลังโลกอยู่ถ้าหลุดบอกด้วยนะคือกูอยู่มุมแบบว่าถ้ามันมาเจอกูกูตาย
ตอนนี้นอกจากไอ้ไบร์ทแล้วทุกคนตายหมดแล้ว
ตีไม่โดน
แบบโคตรเร็ว
วางไม้ก่อน
โมเนี่ยจะเร็วสุดโมไม่ทันทำอะไรแม่งโดนตกเตียงโอเคกูปั่นเสร็จ มาอยู่ห้องกลางได้ปะคนนึง
ตายกันหมดเลย
3 4 5 เครื่อง
เดี๋ยวกูเดินไปปั่นก่อน
ตีโดน ขอให้ได้3 4 5 เครื่อง2 เครื่องสวย ยื้อได้แค่นี้แหละ
เล่นกูแล้ว
ใช่อุ้มจริง
ข้างล่างไม่มีเครื่องเหรอวะ
ไม่เห็นตะขอด้วยดี
นี่ไงเครื่อง
เห็นในตะขอนี้
อุ้ยใกล้ๆเลย
ไม้ห้องนั้นทำ
อุ้ยแต่มันมา
ใช้มานะ
บุ๊กมันมาบุ๊ก
รู้รู้กูซ่อนอยู่กูซ่อนอยู่มันไม่เห็นกูหรอก
ไม้โซนขวาจะไปสองไม้ไอ้ไม้โซน สองขวาขวาจะเป็นหนึ่งซ้ายจะเป็นหนึ่ง
มันแยกขวาซ้ายยังไงวะ
ก็เดินปกติ
แยกซ้ายขวา
ทาง
ได้ดู
ยังไงเหรอ
เข้าว่า
คิวจากพี่เอก
เราเข้ามา
อุ้ยไอ้
จะเข้ามานั่นแหละ
ไบร์ทกูตกใจกูอยู่ตรงห้องเตียงเนี่ย
ห้องเซฟ
ไบร์ทมึงดูทางไหน
กูดูขวากูอ่ะ
กูดูหลังมึง มึงดูหลังมึง
ไม่เห็น
เดี๋ยวนะ
<laughs> พวกมึงกำลังแบบว่า FBI กันเลยแต่กูดูหน้ามึงดูหลัง
เดี๋ยวคอร์สไฟไว้
ให้ตีไอ้ อันนี้ดีกว่า
งั้นมึงดูขวามึงกูดูหลังมึงเคลียร์ไหม
โอเค
นั่นแหละนั่นแหละ
ว่าเครื่องปั่นอยู่เนี่ย ไม่เห็น
เครื่องปั่นเหรอตรงนี้ไม่มีตี
ไม่มีเครื่องปั่น
วิ่งไปก่อน วิ่งหา โซนนี้ผ่อนกลางห้องนี้ไม่มี
ปั่น ในห้องนี้มีปะวะ
ไม่มี
ห้องนี้ไม่มี
มันรอดูดใครอยู่ปะวะ
โอ้กลางเครื่องมีปะวะโซนกลาง
เออ ข้างกลางมีตรงนี้ห้อง
มี
ระวังนะตีหลายมุมนะ ถ้าเป็นไปได้
โอ้เยอะจัดอ่ะ
อุ้ยเชี่ยน้ำไหล
นั่นไงตีตีตี
อุ้ย
ไม้ใช้ไปแล้ว
ไอ้ไม้
มันดักระวังดัก ไม่มีไม้ด้วยตรงนี้ไม่มีไม้ตรงนี้ไม่มีไม้
เล่นเลย ตรงนี้ห้องมันตัน
ไม้หมดไม้หมด
กูเล่นไงอ่ะ
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งขึ้นชั้นสอง
เช็ด ทำก็ได้
อุ้ย
อันนี้มีไม้ป่ะมีวิ่งไปเลย
ไงที่มาเจออะ
เอ้า
ไว้มาดูอยู่ไว้มาดู
บอไม้ นั่นแหละตีอันนั้นเลยเอาเครื่องนี้เลย
อุ้ยตูโดน
เอ้ยผมปั่นเครื่องนี้แรงมากพวกคุณพยายามยื้อ
เล่นไก่ไปอยู่ เอาวะ โอ้ดูสองเหรอ
ดูดอย่าง
ปั่นเครื่องนี้ประมาณ60-70เครื่องห้องน้ำด่านนี้รู้จัก
การลงไม้แบบเบา
ถึงระวังนะเว้ยเผื่อมันสเตลมา
เออ
หา
ไม่อยู่กับไบร์ทหรืออยู่กับใครเนี่ยอยู่กับไบร์ท
น่ากลัวมาก
ไม่อยู่กับใครเลย
ๆไม่รู้ไม่
อยู่กับไบร์ทอยู่กับไบร์ท
เฮ้ย
ไปดัก
กำลังจะเสร็จกำลังจะปั่นเสร็จแล้ว
เรียบร้อย เอ้าสวยดิ
อ้าว what the fuck
<laughs>
เปิดประตูไหนดีอ่ะ
โอ้ยไม่การหลบ
นวล
ประตูทางหลัก
เข้าน้ำน้ำชีดี
ประตูหน้าประตูหน้า
เปิดทางหลักเลยนะ
มุกอยู่ไหนดูให้
เปิดประตูหน้าเปิดประตูหน้าประตูเดียว
ประตูหลังเปิดสองประตูเลยตอนนี้
ประตูหลังเปิด
มีเหี้ย
อ๋อประตู
ไม่ได้อยู่ประตูหลัง
ประตูหน้า
เดียวกันประตูหน้าอยู่ประตูหน้าหมดเลย
กูอยู่ประตูหลังหรือเปล่า อ๋อกูอยู่ประตูหน้า
ประตูหน้าหมดเลยเปิดแล้วไปเลยก็ได้
หิวแม่ เปิดเลยเหรอเปิด
เฮ้ยมันปล่อยเรามันปล่อยเรามันปล่อยเรามันไม่ไปประตูหน้า
นี่เลยเหรอ ไปรีโคฟ
กระทืบ กระทืบไม้
เจอไม้
มาอุ้มต่อ
ตีไม่หิวเหรอ
ปุ๊กอยู่ใกล้ไม่ไป
เปิดเลยไหม
ไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้มไปเครื่องหน้าไปข้างหน้า
ไม่ไปเปิ ดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออเออ หิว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  เดี๋ยวนะ
ยูเทค
ยังไงนั่นไงจ้องอยู่
มึงเห็นไหม กูเห็นละ
แม่งตัวเล็กมาก
<laughs> ออกเลยระวังนวล
ที่อ่านเหลือเกิน
อุ้ยไอ้ตีไกลอยู่นะตี
คาน สวย
อืม
แขนโผล่มาเชื่อแขนไม่โผล่มาแล้วเมื่อกี้ อาดาดาพู
ไอ้นะไป
ตาย เฮ้ยกู
ถ้าหลุดได้เอาเลยไป
มึงว่านี่เป็นครั้งแรกที่กูรู้ว่ามันดูดพร้อมกันสองคนได้
เอ้าเมา
อันดูดเลิกทุกคนที่อยู่ในหน้าจอพร้อมกันเลย
เอ้ยมันเห็น
วนกลับมาที่เดิม ลองดิ้นส่งพลังด้วยดิ้นไปเอ้ยหลุด วิ่งไปเลยวิ่งไปประตูหน้าเลยคานไปประตูหน้าไป อุ้มทีนึงหลุดเลย ทันผมวะเนี่ย
สู้ๆไป
ปล่อยตายชัวร์ หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว ดิ้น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  วิ่งเลย ไม่ทัน ดัก เอือ
โว้ย โอ้ หนู เสาอย่างใกล้
เสาไหนวะน่ะเสาบนยังไม่โดน
เสาบน โอ้ย toxic มันหนู
แต่รอบสองนะ กูจูสองสามเครื่องกันนะ ไอ้ที่ทำไปแต้มน้อยวะสัตว์
<laughs> จุกมัน <laughs> จุกเต็มไงอย่างอื่นไม่ได้ทำไอ้เหี้ย
เออจุกเต็มจริง
ร้อยเขียนไปว่าอูอี
โอ้จีนนะโห มึงเดี๋ยวมึงโดนด่ากับมันคนไทยอ่ะหมอลำซับหมอลำซัมเมอร์
ลำซิ่ง
หมอลำซัมเมอร์
ไม่ปล่อยเลย
<laughs> จะรูดอยู่แล้วมึงไม่ปล่อยกู
<laughs>
ขอโทษ
จะรอดอยู่แล้ว
จะรอดอยู่แล้ว ไม่เอาไม่มีไดฮาร์ดไว้มีไดฮาร์ดจบเลยนะ